ไหว้พี่น้องนะคะที่เมียนมานะคะ โอเค
คุณเมื่อสักครู่นี้นะครับนายกรัฐมนตรีทักทายฝั่งประเทศเมียนมานะครับด้านฝั่งตรงข้ามคือจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับก็จะมีส่วนราชการของทางเมียนมาอยู่ตรงบริเวณด้านโน้นนะครับเพื่อที่จะโบกมือทักทายกับนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีตอนนี้อยู่บริเวณกึ่งกลางสะพานนะครับถ้าไปฝั่งด้านนี้ที่นายก โบกมือทักทายเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น ประเทศเมียนมานะครับตอนนี้อยู่กลางสะพานนะครับจุดกึ่งกลางระหว่างพรมแดนไทยเมียนมาข้ามไปนี้ตรงจุดที่ท่าขี้เหล็กนี่ถือว่าแม่สายถือว่าเป็นจุดการค้าชายแดนที่สำคัญของประเทศเลยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะลงมาพื้นที่เพื่อที่จะหารือในเรื่องของการค้าชายแดนแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชายแดนที่จังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปประชุมนะครับ ที่ศุลกากรที่อำเภอแม่สายนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีขบวน กองทัพทั้งสื่อมวลชนส่วนราชการต่างๆติดตามมาเป็นจำนวนมากนะครับเราเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการคุยกันถึงเรื่องของการแก้ปัญหา เรื่องของแม่น้ำสายด้วยนะครับซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างไทยเมียนมาซึ่งก็จะมีการคุยกันถึงการแก้ปัญหาระยะยาวแม่น้ำสายถือว่าเป็นแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมานะครับซึ่งก็จะมีการ หารือทั้งสองประเทศนะครับเพราะว่า เป็นแม่น้ำนานาชาตินะครับด้านโน้นนะครับก็จะมีประชาชน ต่างๆนะครับมาติดตามนะครับ ภารกิจของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งด้านโน้นก็เป็น ฝั่งทางประเทศเมียนมานะครับ ก็รอระหว่างที่นายกรัฐมนตรี ก็จะ ปิดด่านชั่วคราวนะครับนี่เป็นบรรยากาศในช่วงที่นายกรัฐมนตรีมาที่ด่านพรมแดนแม่สายนะครับ